สีงานพัด
ขอตั้งหน่อย
ไม่มีเร็วๆคนดูซื้อคนต้องอยากซื้ออีก
อ่ะ โอเค จะเข้าเทปได้หรือยังไง
เขาเข้าตั้งนานแล้วค่ะคุณไม่รู้เหรอ
ป้ายวันนี้มาเยาวราชอย่างที่เห็นค่ะจีนมากโอเคมากร้านแรกที่จะพามาคือร้านปลาเห่าเทียนหมี่ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมากเขาเปิดตอนประมาณบ่ายสามซึ่งบ่ายสามเนี่ยคนจะยืนรอแถวแบบแน่นมากแต่วันนี้ทีมงานโทรมาแล้วก็บอกว่าพี่คะถ่ายทำไม่ได้จริงๆค่ะถ้าเกิดว่าแถวยาวขนาดนั้นเขาก็เลยเปิดให้มาชมเมนูก่อน
ร้อน ไปแล้ว เอาจริงพลอยเคยมาซอยนี้แต่พลอยไม่เคยเดินลึกถึงตรงนี้
ปังเฟรมปังเฟรม ไปตรวจเลือดมาแพ้นมวัวน่าสงสารไหมล่ะแพ้นมวัวคือจริงๆแพ้นมแต่วันนี้กินได้เพราะว่าน่ากินมาก
และอะไร เมื่อกี้เห็นเมนูหลากกินหลายอย่างอยู่นะ
จะเป็นขนมปังไข่เค็มแล้วก็ข้างบนเป็นหมูหยอง
เอาค่ะ
พุดดิ้ง soy milk แล้วข้างบนก็จะเป็นท็อปปิ้งต่าง
เอา5อย่างเลยค่ะจริงๆเอาหมดเลย7อย่าง
น้ำยังไม่ได้สั่งเลย
น้ำเต้าหู้งาดำ
เอาน้ำส้มจีนแล้วก็อยากกินอันไข่มุกขอกินอันหนึ่งได้ไหมอะ
ไข่มุกค่ะ
ถ่ายรูปซะหน่อยกิมคริส
ช่วงนี้ที่เขาคิดกินชานมไข่มุกได้กินด้วยปะเนี่ย
กินน้ำหนักขึ้นไป3โลน่ารักน่ารักขึ้นทุกวัน โอ๊ย
ทำไม่เป็นอ่ะ
ต้องรอนานแค่ไหนพี่คิดเคยรอนานแค่ไหน
รอนานอะบางรูปก็คือแบบต้องบอกว่าให้ต้องมีมือนิดนึงบางรูปบอกไม่ต้องไม่ต้องเร็วๆจะได้กิน
เผื่อว่าแต่กินเลยกินเลยเกล็ดน้ำแข็งแล้วเป็นเงาะเหรอ อร่อยวะมันสดชื่นอะ เมื่อกี้เรากินแค่น้ำแข็งเราสดชื่นแต่คุณต้องบึ้บเข้าไปข้างในมันมีพุดดิ้งอันนี้ถ้าเต็ม10ตอนนี้ให้8
อันนี้เป็นรสชาติความสดชื่นนะ8อันนี้ก็ดี
อันนี้ให้5
อันนี้ให้7
อันนี้ติดขมนิดนึงแต่ก็อร่อยเจาะไป
นี่นะใครชอบกินชานมไข่มุกนะกับกาแฟชนะเลิศ
อันนี้เพื่อนบ้านชาวจีนน่าจะชอบ
คือเราเหรอคือเราเหรอ
กินก่อนถึงจะเข้าใจชอบเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงสดชื่น7ให้7
7เจาะลงไปเป็นน้ำอย่างเงี้ย
อันนี้แม่น่าจะชอบ
อันนี้ชนะเลิศสำหรับพี่
เดินบอกว่าอันนี้แม่น่าชอบนี่ชอบจริง
10ลองแบบไม่ราดก่อนนะ
อุ้ย
คิวมันเป็นผงแม่มันสั่นอะไรขนาดนั้นแกเหรอเลย
เคยเห็นใน YouTube ที่เขาเป็นแบบว่าอาหารเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ดีที่สุดเลือกความหวานได้ระดับที่เราชื่นชอบเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ผงงาดำและอันนี้เป็นพุดดิ้งอันนี้ดี
อันนี้ดีเหมือนกันนะ
เออยังไงเฮ้ยถ้ามันขนาดนั้นเลยเหรอแม่
อุ้ยตายแล้ว
ดีมากแม่คุณลองชิมสิโอ้ท่าเขาขิมคริส
อร่อยมากจริงอยู่อันไม่โกหก
แต่นี่เป็นคนไม่ชอบหวานมากอยู่แล้วไงอย่างเงี้ยโอเค
อันนี้อร่อยอันนี้อะไรนะส้มจี๊ดจี๊ดไหมจี๊ดไหมจี๊ดไหม
เหมือนเรากินส้มเลยอ่ะ
เรียวมากไอ้ที่บึ้บออกมาเมื่อกี้นี้คือไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อยล้างแต่ว่าตกใจเพราะว่าไม่มีใครรสชาติเหมือนคนนี้
ทั้งหมดทั้งมวลแล้วไปให้น้องอันแรกเลย
ไม่ใช่น้องคนนี้กับน้องคนนี้
คนแก่ว่ะ
รสชาติแบบ original กับอันนี้ก็ชอบ
อันนี้แม่ก็ชอบ original มากแล้วพี่ผมบอกเลยว่าเรามาจากประเทศอะไรไม่รู้เลย
ทานอาหารอีกหนึ่งอย่าง10 นาทีใช่ไหมคะคุณเก๋ฉันว่าไปกินอย่างอื่นก่อนเพราะว่ามัน10 นาที
10 นาที
ถ้าเกิดมาถึงน้ำขนาดนี้แล้วมีอีกอันหนึ่งน้ำบวย
น้ำบวยไม่เหมาะกับหน้าเราอีกแล้ว
น้ำบวยเยาวราช80 ปี10 นาทีเราต้องทำเวลาไปค่ะไป โอ้มีคนบอกพี่คริสมาว่าอันนี้คือแบบ original แบบสุกและอันนี้น้ำบ๊วยมันแตกต่างจากคนอื่นยังไงคะ ก็อร่อยหวาน น้ำบ๊วยเลมอนต้นตำรับเยาวราชเขาอยู่มา80 ปี นี่อันนี้ดีเขาใส่เลมอนนิดๆดีมากเลยแหละ
เหมือนมันแบบเหมือนมีเลมอนนิดนึงอ่ะ
ดีมากไปเร็วพอจะ10 นาทีแล้ว
พี่คริสมันมีอีกร้านหนึ่งไว้ที่อยากจะไปมากร้านขนมจีนร้านขนมจีนตรงหน้าศาลเจ้าทัวร์10 นาทีไม่ทันไง
เป็นอะไร เอาจริงนะ มันไกลนะพลอยนั่งตุ๊กๆดีกว่า
มันวิ่งได้เหรอ ที่เล็กขนาดนี้แล้วตัดกล้องจะไปยังไงล่ะ
ไปได้คนเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพลอยถ่ายให้เพราะพลอยมี Samsung Galaxy S10 Plus ถ่ายของไงถ่ายของไง เริ่มถ่ายแล้วเริ่มถ่ายแล้ว เดี๋ยวพลอยจะใช้โหมดนี้ Super Steady On เพราะฉะนั้นเนี่ยขับรถไปนะไม่ต้องห่วง
พลอยแต่พี่คริสว่าหนูไม่ต้องถ่ายหรอกเพราะถ่ายไปก็เท่านั้นมันใช้ไม่ได้มันสั่น
พี่คริสไม่มีทางใช้ไม่ได้
ไม่ใช่เพราะว่าคนนอกมาแบบคอมเมนต์แล้วก็ด่าว่าแบบภาพมันไม่ชัดมันสั่น
อ่ะ เดี๋ยวดูวิดีโอตอนหลังเลยอยากจะบอกว่าไม่ต้องใช้กล้องใหญ่ก็ได้กล้อง Samsung Galaxy S10 Plus ว้าวว้าวที่มี Super Steady ไงคุณเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการสั่นสะเทือนแน่นอน
หมายความว่าโหมด Super Steady วิ่งไปด้วยถ่ายไปด้วยได้
อ่ะไปด้วยถ่ายไปด้วยก็อะไรอย่างนี้ไม่ได้แบบดูเป็นแบบขยับอย่างเงี้ย Super Steady พอขยับมันก็จะขยับอย่างนี้
แล้วมันชัดหรือเปล่า
ชัดมากแม่
สู้ ถ้าเกิดว่าถ่ายได้ดีนะแต่กล้องพี่ไล่ออกหนึ่งคน
อ้าวซวยเลย
ครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
อ้าว
แต่นี่มันเพิ่งบ่ายโมงเอง
ธรรมดาขายหมดเมื่อไหร่คะ
ขายไม่ดีก็5 โมง6 โมงถ้าขายดีก็3 โมงจั่วก็หมดแล้ว
เขาไม่ได้โกหกไปคริสหมดจริงแม่นี่อุตส่าห์วิ่งมาเลยนะเนี่ยวิ่งจริงเหรอนั่งตุกตุกนั่งตุกตุก
เกลี้ยง แต่ไม่คิดจะทำเพิ่มบ้างเลยเหรอคะ
อายุมากแล้วกินนานกินไปขาบวมกัน
อย่างนั้นเดี๋ยวต้องมาอุดหนุนเร็วกว่านี้คราวหน้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องแบ๊วไปเร็วกลับไปกินไอ้นั่นได้แล้ว10 นาทีแล้วคราวนี้ก็อยากถ่ายหนูมากไม่แล้วลองกลับยังไงอะวิ่งเหรออ่ะดีมากเลยฉันจะ
อะไร เอาเร็ว
test Super Steady ไป
พี่คริสมันสั่นเปล่า
สวยอะยูดูดิโอ๊ย ไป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 
ไม่อยากเข้าสภาแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะเฮ้ยเจอกันมาตั้งนานรักทำไมไม่มองตัวฉันตั้งแบบ
ไม่ไหวนะ วิ่งเร็ว
ต้องวิ่งไปข้างหน้าล็อกหน้าหน่อย
ได้
โอ๊ยตายแล้วตากล้องอะไรก็ต้องวิ่งหมดเลยเนี่ย ขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนค่ะขอเบรกก่อนไม่ใช่แกถ่ายฉัน
อ้าวแล้วขิมอ่ะไม่ใช่แดดไงแล้วที่ฉันอยู่ตรงแดดไงแม่ วิธีเน็ตไอดอลเหนื่อยเด้อเขาเจอมุมอะไรเขาต้องหยุดถ่ายรูปอย่างเงี้ยหรอแม่หายใจไม่ทันหรอกค่ะ
แต่จะบอกว่าไอ้ฟีเจอร์ Super Steady ของ Samsung S10 อ่ะที่โคตรดีเลยหันหน้ามานิดนึง
ไม่อยากจะสุดแต่ไม่ไหวแล้ว ทางร้านที่คริสเดี๋ยวจะถึงเลย
ฟีเจอร์นี้นะดีจริงๆเลยสำหรับเน็ตไอดอลคุณภาพ วิธีเน็ตไอดอลมีกล้องตัวเดียวพอก็คือโทรศัพท์
เฮ้ย
Samsung S10 Plus นี้อ่ะถึงแล้วนี่ได้กินแล้ว
ใช่ถึงแล้วไง
ถ่ายรูปอาหารสิคะที่วิ่งมาทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้ใช้ฟีเจอร์
อ๋อ
Super Steady ซึ่งเขามีแฮชแท็กด้วยนะตัวเองเขาบอกว่าเห็นนิ่งๆที่จริงสั่นอยู่ค่ะ Samsung Galaxy S10 Plus มีฟีเจอร์ Super Steady เท่านี้แหละที่อยากจะฝากไว้ วันนี้ไป3ที่ได้กิน2ที่ทำไมคะแม่เหงื่อแตกเหรอคะแม่วิ่งจริงไงคะเมื่อกี้เนี่ยมา challenge กันดีกว่าใครได้กิน3ที่ช่วยถ่ายแล้วก็ใส่เข้ามาในคอมเมนต์ให้หน่อย
เอาให้ได้แบบพวกเรานะคะพวกเรานะคะวิถีเน็ตไอดอลพี่คริสอ่ะไป อุ้ยเขาทำกันยังไงวะทำไมมันไม่เห็นเยิ้ม
มันต้องผ่าตรงกลา
มันต้องผ่าตรงกลาง
ง
เละเลยอะแม่
กินเข้าไปเถอะอร่อยทุกคำ นะเขาพยักหน้าสิพยักหน้าอร่อยไหม
เอาจริงๆแล้วอะเราโชคดีมากเพราะว่าเขาเปิดให้เราถ่ายก่อนแต่จริงๆแล้วแถวยาวมาก
แต่ว่าหลังจากวันนี้ที่เราถ่ายทำเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเวลา 11 โมงถึง 4 ทุ่มรีบมากันค่ะเพราะอร่อยมากทุกอย่างเลย
ต้องขอบคุณร้านนี้ค่ะ
อย่าลืม challenge ของเรานะใคร complete ได้3ร้านคือเปรี้ยวมาก